สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเรื่อง 3 วิธีเปลี่ยนคนแปลกหน้าให้กลายเป็นเพื่อนบ้าน เราจะมาเสนอเคล็ดลับวิธีการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน ให้เพื่อนๆได้ลองนำไปปรับใช้ กันดูนะคะ ข้อที่ 1 ง่ายที่สุดคือการยิ้มค่ะ คนเรามักคิดในใจเสมอว่า อยากจะยิ้มให้กับคนที่เราเดินผ่าน หรือเวลาปั่นจักรยานผ่านในหมู่บ้าน แต่ก็สงวนท่าทีไว้ กลัวยิ้มไปแล้วเขาไม่ยิ้มกลับ น่าจะชาเอาได้ พอสงวนกันไปกันมา จึงลงเอยด้วยการที่ไม่มีใครยิ้มให้ใคร สุดท้ายยิ้มหายไป2ยิ้ม จากการทดลองส่วนตัว ในจำนวนเพื่อนบ้านที่ได้ลองยิ้มและกล่าวคำสวัสดีกับเขา 90% เขายิ้มกลับและหลายครั้งก็เกิดบทสนทนาสั้นๆอันเป็นมิตร หากคิดอะไรไม่ออกก็ลองดูนะคะ คุณจะรู้สึกดีและอบอุ่น เมื่อได้สัมผัสกับความเป็นมิตรของคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันค่ะ 2. ลงจากรถ ในเมืองไทยส่วนใหญ่เราจะขับรถเปิดแอร์ แถมยังติดฟิล์มกันแดดหนาทึบ ต่อให้ขับสวนกันในหมู่บ้าน เราก็ไม่ค่อยจะได้ทักทาย หรือยกไม้ยกมือขอบคุณกันสักเท่าไหร่ ว่างๆ ตอนเช้าหรือตอนเย็น ลองออกมาเดินเล่นในหมู่บ้านกันดูบ้างสิคะ จังหวะของการเดิน เอื้อให้เกิดบทสนทนามากกว่าการขับรถเยอะเลย หากเขินก็ลองชวนคนใกล้ตัวมาเดินด้วยกันค่ะ คราวนี้ก็จะกล้ามากขึ้นที่จะยิ้มให้กับเพื่อนบ้านที่เดินสวนกันไปมา บ่อยครั้งค่ะ ที่เราจะได้ฟังบทสนทนาน่ารักน่ารักจากเด็กๆ บางครั้งก็ทักทายเพื่อนบ้านที่จูงน้องหมาน่ารักเดินสวนกัน บางทีก็ได้ยิ้มให้คนที่กำลังวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยาน เพราะไม่มีกระจกและฟิล์มมากั้นขวางเราแล้ว 3. ขนมนมเนย เพื่อนบ้านสองหลังที่ขนาบข้างบ้าน ของผู้เขียนน่ารักมาก บ้านหนึ่งเวลาไปไหนมาไหนก็จะซื้อขนมมาฝากกันเป็นประจำ ส่วนอีกบ้าน ถ้าต้มแกงหม้อใหญ่หน่อยก็จะตักมาแบ่งกันกิน สำหรับเพื่อนบ้านในซอยเดียวกัน แม้กระทั่งไม่ค่อยมีเวลา แต่วันไหนมีโอกาสเหมาะเคราะห์ดี ก็เดินไปมาหาสู่กัน มีของฝากติดไม้ติดมือ ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันสักหน่อย น่าจะทำให้เราได้รู้สึกอบอุ่นขึ้น พอรู้สึกว่าเราอยู่ข้างๆบ้านเพื่อน ไม่ใช่คนแปลกหน้า วิถีชีวิตที่รีบเร่ง เรามีเวลาน้อยลง ทำงานหนักขึ้น เราเร่งสปีดกับทุกอย่าง ใช้เวลากับหน้าจอมากขึ้น ยิ่งคิด ยิ่งน่าคิดว่าเราจำเป็นต้องจัดสมดุลชีวิตด้วยการชะลอจังหวะลง เปลี่ยนจากที่นั่งรถมาเดินเล่นบ้าง เงยหน้าจากจอมาทักทายผู้คนตัวเป็นๆกันบ้าง เปลี่ยนจากคนแปลกหน้าที่มีกำแพงกั้น มาทักทายกันด้วยมิตรภาพกันบ้าง หากทำได้จริง บรรยากาศในหมู่บ้านก็จะน่าอบอุ่นเป็นมิตรนะคะ รั้วที่สูงสุดก็คือรั้วในใจของเราเองนี่แหละ สวัสดีค่ะ